ในหมู่ประชาชนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจริงๆแล้วเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเราชนะไปแล้วนะ
อืม
ฝ่ายประชาชนชนะไอ้มาตรานี้ไปแล้วเพียงแต่ว่าถูกทำให้ เหมือนแพ้ถูกทำให้เชื่อว่ายังแพ้อยู่ ชนะคำว่าชนะไปแล้วนี่คืออะไร
หนึ่งหนึ่งสองเลยนะ
เออหนึ่งหนึ่งสองคำว่าชนะไปแล้วนี่คือผมบอกเลยแนวทางที่ชนะไปแล้วคือแนวทางทางทนายประเวศ
อืม
ชนะไปแล้วก็คือศาลหมดข้อโต้แย้ง และยกฟ้องโดยไม่เอ่ยถึงมาตราเนี่ย
และ คำว่าชนะไปแล้วแบบทนายประเวศอะมันไม่อิมแพคพอไหม
ก็เพราะคุณคุณถูกหลอกว่าคุณยังแพ้อยู่ไง
อ่า
เออคุณยังถูกหลอกให้ ยังไม่ชนะแต่จริงๆคือโดยหลักแล้วเนี่ย การการที่ทนายประเวศได้รับการยกฟ้องหนึ่งสองเจ็ดเอ่อเจ็ดกรรมเจ็ดวาระโดยไม่ไม่เอ่ยถึงการสืบพยานไม่เอ่ยถึงกระบวนการใดๆยกฟ้องแบบไม่เอ่ยถึงมาตราเนี่ยจริงๆคือชนะไปแล้วแล้ว
อืม อืม
ในในในส่วนของ เอ่อไม่ใช่เฉพาะทนายประเวศคือเจ้าหยกก็เอาเอายุทธศาสตร์นี้ไปใช้ซึ่งก็
อืม
ศาลสุดท้ายคดีหนึ่งสองก็ต้องปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขเหมือนกันนี่ก็คือชนะไปอีกสองรอบแล้วนะ
อืม อืม
แต่ปัญหาคือว่า
ไม่มีใครหนุน
มันไม่มีใครหนุนแนวทางแบบนี้
เอออันนี้เรื่องจริงไม่ไม่มีใครหนุน
เออจริงๆแล้วถ้าถ้าพูดถึงเนี่ย ยุทธศาสตร์ถ้าถ้าคุณเป็นเป็นฝ่ายประชาชนที่สู้กับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย แนวทางของทนายประเวศคือชนะจริงๆชนะแบบจริงๆนะผมผมบอกก่อนนะแต่ปัญหาคือว่าระบบโครงสร้างเขาไม่เอาด้วยกับการชนะแบบนี้ของคุณ
อืมอืมอืม อืม อืม
อย่างเช่นศูนย์ทนายสิทธิ์เอาด้วยไหมกับทนายประเวศไม่เอาเห็นไหม
ไม่เอา
ทนายที่ชนะ ถูกไหมล่ะ
อืมอืม
แต่ทนายด่างก็ไม่เอาศูนย์ทนายสิทธิ์ก็ไม่เอาทนายที่ชนะ
สสยิ่งไม่ต้องพูดถึง
สสยังไม่ต้องพูดถึง
อืม
เออดังนั้นถ้าถ้าเรามองไปให้ไกลถึงว่า เออแนวทางที่ว่าชนะหนึ่งสองโดยประชาชนเนี่ยโดยไม่ต้องพึ่งสสงสสอะไรในสภาให้มันมา นู่นนั่นนี่เนี่ย ก็คือเอาตามที่ทนายประเวศเสนอว่าถ้า ในเมื่อหลักการที่ทนายประเวศ เสนอขึ้นมาเนี่ยมันชนะศาลศาลโต้แย้งไม่ได้จริงๆดังนั้นไอ้สิ่งที่ทนายประเวศเสนอต่อมาเพื่อทำให้ มาตราหนึ่งสองมันไม่ได้อยู่ในรูปแบบเดิมก็คือการเสนอให้เลือกตั้งคณะลูกขุนในคดีหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
คือทนายประเวศไม่ได้เสนอให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะ
อืม
อย่าลืมนะเพราะแกชนะชนะมาตรานี้แล้วโดยไม่ต้องยกเลิกถูกไหม
อืม
ทนายประเวศเสนอว่า ต้องมีในเมื่อในเมื่อหลักการที่แกเสนอมันถูกยอมรับโดยศาลก็โต้แย้งไม่ได้ว่าศาลเป็นลูกน้องของกษัตริย์
อืม
ศาลไม่ใช่คนที่เป็นกลางระหว่างคู่กรณีคดีหมิ่นกษัตริย์กับตัวกษัตริย์
ครับ
ดังนั้นถ้าศาลต้องการยืนยันว่าตัวเองเป็นกลางโดยแบบไม่ไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องยกเลิกหรือแก้ไขอะไรมาตรานี้
อืม
ข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดก็คือว่าคุณก็มีมาตรานี้ไปแต่
อืม
คดีนี้ต้องมีการเลือกตั้งคณะลูกขุน โดยคณะลูกขุนต้องยืนยันตัวเองเป็นอิสระจาก ลูกน้องของ คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม
เออนี่คือแนวทางที่เป็นไปได้ที่สุดของการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยประชาชนล้วนๆไม่เกี่ยวกับสสนักการเมืองอะไรช่างแม่งช่างหัวมัน ดังนั้นผมเลยยืนยันว่าถ้าเกิดว่า เอ่อใครโดนหนึ่งหนึ่งสองหรือใครถูกยัดคดีหนึ่งสองหรือสู้คดีอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
ถ้าเรารู้ว่ามันมีทางชนะ แล้วชนะไปแล้วจริงๆสองเคสอย่างน้อยเนี่ย ทำไมทำไมไม่ไม่ไม่ช่วยกันมาทางที่มันชนะวะ เออทำไมยังไปทางที่แพ้อยู่
ก็มันเป็นหมวดหมู่กษัตริย์ไงไม่อยากจะแตะไม่อยากจะยุ่ง
ไม่มันไม่เกี่ยวอันนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องหมวดหมู่กษัตริย์นี่เป็นเรื่องแค่กฎหมายอาญามาตราเดียวเลย
ก็มาตราเดียวนี่แหละมันก็เกี่ยวกับกษัตริย์ไหมล่ะ
ไม่หมายถึงว่าในเมื่อมีทางชนะแล้วทำไมมึงไปทางแพ้กันต่อ
เขาเพราะเขาไม่ได้มองแบบเรา
ไม่ได้มองแบบลูกเอกน้องมองแบบทนายประเวศก็ได้ก็เห็นอยู่ชัดๆว่าชนะ
อืม
ไอ้เจ้าหยกก็ชนะ
อืม
ด้วยวิธีการเดียวกัน
<laughs>
เออ
เออ
ดังนั้นเราไม่ต้องไปสนใจพวกสสงสสมึงจะหาเสียงจะเล่นเหี้ยอะไรก็เล่นกันไป
อืมอืม
แต่ประชาชนที่สู้กับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคุณต้องดูให้เห็นก่อนว่ามันมีทางชนะแล้วมันชนะไปแล้วสอง
อืม
สองเคสสองคดี
อืม
แต่ปัญหาก็คือไอ้ ทนายเอ่ยศูนย์ทนายสิทธิ์แม่งไม่เอาด้วยไม่ปกป้องสิทธิ์ลูกความที่จะได้รับ ผู้พิพากษาที่เป็นกลางระหว่างคู่กรณี อันนี้เป็นปัญหาของวิธีคิดของศูนย์ทนายสิทธิ์ด้วย
อืม
กลัวตกงานหรือไง เออ
อืมนะ
คือถ้าถ้ามันมีทางที่ชนะแล้วแต่คุณพาไปแพ้ต่อพาไปแพ้ต่อพาไปเอาทางที่แพ้มาสู้ต่อแบบแพ้ๆคืออะไร
ก็ ก็เลยไม่มีใครได้ออกมาไง
ก็เลยไม่มีใครได้ออกมาทั้งทั้งที่มันมันออกได้มันมีช่องทางที่ออกได้มีช่องทางที่ชนะเห็นเห็น
อืม
ไปถามทนายประเวศดิทำยังไง
เออ
ทนายประเวศทำให้ดูแล้วกับด้วยตัวเองเลยเนี่ย
อืม
ไอ้เจ้าหยกก็ทำให้ดูแล้วเนี่ย
อืม
แต่ทุกคนก็ ไปสู้ คือไปไปสู้คดีไปอ่ะไปให้มันเป็นข่าวประเด็นนั่นนี้โอเคมันมีภาพข่าวออกมามันมีไอ้นี่ออกมาแต่ถามว่าเฮ้ยสุดท้ายผลก็คือคุณโดนขังเป็นสิบปีอ่ะ
อืม
อืม มันโดนขังเป็นสิบปีมันคุ้มไหมล่ะ